ไทยกัมพูชารบกันอย่างดุเดือดนะครับผมล่าสุดนี่นะครับผมกัมพูชานะครับได้ยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับพี่น้องนะครับ เข้ามาทางฝั่งไทยนะครับผมหรือว่าอยู่อำเภอหยังกันทรลักษ์บ่ครับพี่น้องทางศรีสะเกษบ่ล่ะครับพี่น้องเนาะป๊าดตัวครับพี่น้องยิงมายิงกูปานบั้งไฟครับพี่น้อง มันบ่แม่นปานบั้งไฟเด้พี่น้องมัน คันคันหนึ่งเนี่ยมัน สามสี่สิบ ลูกพุ่นเด้พี่น้องเห็นแล้วมันก็เป็นตาย้านพี่น้องเอ้ยโอ้ยข้อยเห็นแล้วข้อยก็ ข้อยเอาตรงๆเลยข้อยสงสารประชาชนพี่น้องเอ้ย เอาแท้ครับพี่น้องนะครับก็ขอให้พี่น้องทุกคนปลอดภัยและก็ นายทหารทุกท่านนะครับพี่ๆทหารทุกท่านนะครับพี่น้องปลอดภัยเด้อครับผมนะครับวันหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้และก็ ให้การสู้รบในครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายครับพี่น้องขออยู่อย่างสงบสุขนะครับผมเนาะอยู่อย่างสงบสุขว่าซั่นซะนะครับ เห็นแล้วบ่แม่นหยังพี่น้องเฮาเห็นแล้วเฮาก็รู้ตนผู้เด็กน้อยผู้หยังแหละพี่น้องอพยพอพยานไปหันไปหนีว่าซั่นซะพี่น้องเนาะนะครับผมนะครับหนักกว่าหันนะครับพี่น้องก็สิมีหลายคนนะทั้งกัมพูชานะครับผมอ่าเป็นอีหยังเขาเอิ้นว่าสื่อหรือว่าเป็นนางออกนางงามพี่น้องออกมาเว้าว่านะครับผมว่าไทยนี่รังแกนะครับผมอ่ารังแกกัมพูชาหรือว่าแคมพูเดียนะครับเพิ่นว่าจังซั่นนะครับพี่น้องเนาะนะครับรังแกอย่างบ่หยุดยั้งหาเรื่องตลอดนะครับจริงๆแล้วมันบ่แม่นจังซั่นเด้ครับพี่น้องนะครับผมทางกัมพูชานะครับผมพี่น้องนะครับผมหาเรื่องนะครับผมทางประเทศอันนี้เฮาบ่ได้เข้าข้างเด้แต่เฮา ว่าความเป็นจริงคือเหมือนล่าสุดนี่เนาะ กระทั่งทหารกัมพูชายิงใส่ทหารไทยก่อนนะครับพี่น้องแน่นอนล่ะครับผมนะพอยิงแล้วมันก็ต้องเขาก็ต้องตอบโต้นะครับผมนึงเห็นคลิปที่มันเอาไว้ง่ายถ้าที่แบบทางกัมพูชาปล่อยกันก็หลายทางไทยปล่อยก็หลายครับพี่น้องนะครับผมเห็นแบบว่าเดินลาดตระเวนนำกันกับผิดกันพี่น้องนะครับทางกัมพูชากับ ลาดตระเวน เข้ามาฮอดแผ่นดินประเทศไทย อ่าทางทหารไทยไล่ออกกับ กับบ่ย้านจังซี่นะเว้าแบบเว้าแบบหาเรื่องว่าซั่นซะครับพี่น้องนะครับมันก็จนเฮ็ดให้ แน่นอนล่ะ ทุกคนเรามีหัวใจและมีขีดจำกัดในเมื่อถึงวันเวลาที่ถึงขีดจำกัดจริงๆจังๆพี่น้อง ทุกคนมันก็อยากให้แต่ว่าพี่น้องบ่ว่าเจ้าบ่ว่าข้อยนะครับผมนะครับเห็นแล้วมันก็เป็นตาอยากให้เห็นบ่พี่น้องคือล่าสุดเนี่ยทหารกัมพูชายิงใส่ทหารไทยได้รับบาดเจ็บแน่นอนทางทหารไทยเพิ่นก็ตอบโต้ทันทีครับพี่น้องรอบนี้บ่คือทุกรอบเลยครับพี่น้องนะครับรอบนี้นะครับทางไทยเอาจริงๆจังๆนะครับพี่น้องเพราะว่าเห็นตรงอ่าน เอฟ สิบหก นะครับพี่น้อง บินไปทิ้งไข่ใส่อ่า คาสิโนนะครับ นะครับทางพุ่นละพี่น้องทางซองอามาอาเมพุ่นละพี่น้องเนาะทางไกลๆพุ่นละทางหยังทางใกล้จังหวัดศรีสะเกษบ่พี่น้องทางนั้นนะครับ เนาะ เห็นแล้วก็บ่แม่นว่าดอกพี่น้อง ก็ยั่วยุว่าซั่นซะอันนี้เฮาก็บ่ได้เข้าข้างไผแต่ว่า เว้าในความเป็นจริงเป็นจังพี่น้องเนาะคือทางทหารกัมพูชาก็บ่อยากอยู่ซื่อๆ นะครับเขาก็เอิ้นว่าอิหยังก็เขาว่าอัน ใกล้แบบ ทางฝั่งเขาใกล้สิเลือกตั้งอิหยังซี้นะอ่า อิหยังท่านอันวุนซอวุ้นเส้น เอ่อก็สิหาแบบเรื่อง อ่าข้ามประเทศ เพื่อให้ประชาชนนี่เลือกเพิ่นจั่งซี้บ่หรือจั่งใดเราก็บ่รู้ดอกครับอันนั้นเนาะ แต่เอาด้วยความอ่าส่วนตัวบ่าวหนึ่งบ่าวหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้แหละล่ะพี่น้องเนาะกำลังใจให้ให้แบบว่าอ่าอ่าแบบว่า ให้ยุติกันโดยเร็วว่าซั่นซะพี่น้องเนาะก็คือบ่อยากให้มันสูญเสียไปหลายกว่านี้นะครับผมก็คืออ่าบ่าวหนึ่งได้เว้าหลายๆคลิปวิดีโอว่าการเกิดสงครามเนี่ยเราก็บ่ได้สนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ว่าหนึ่งก็ให้กำลังใจอ่าพี่ๆทหารไทยนะครับผมทุกๆท่านนะครับเนาะเพราะว่าเราเห็นแล้วเรารู้สึกแบบว่า มันบ่จบบ่สิ้นนะครับพี่น้องถ้ากัมพูชาก็ก็บ่ยอมนะครับผมไม่ยอมนะครับผมมันก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้องจริงๆแล้วหยุดไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็คิดบ่หนึ่งคิดว่าก็คือสิหยุดแล้วแต่กลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วรอบนี้มันก็บ่คือบ่คือทุกรอบนะครับรอบนี้ทางกัมพูชาเองก็กระหน่ำยิงอ่าใส่ไทยแบบบ่ยั้งคือกันนะครับใส่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นี่จะแม่นจักคันพี่น้องนะครับถล่มไทยแบบอย่างอย่างหนักหน่วงนะครับผมถือว่าแน่นอนที่ถูกอ่าไทยตีกลับก็บ่แปลกนะครับพี่น้องบ่มีผู้ใดนะที่จะให้เราถูกตีอยู่ฝ่ายเดียวข้อยสิเว้าให้สมมุติให้ฟังรังต่อรังแตนเขาเจ้าไปต้องปึ๊บเจ้าบ่ตีรังมันก็ช่างเจ้าไปต้องใกล้ๆมันอยู่นี่มันก็ยังไล่ตอดเราถูกบ่นับประสาหยังมนุษย์คนเราเป็นลูกปืนยิงเข้ามานะครับพี่น้องถูกเราเราก็ตายถูกบ่แน่นอนเราก็ต้องตอบโต้กลับอันนี้ผมว่าไทยตอบโต้กลับนี่สมควรแล้วสมควรจริงๆที่ที่ถูกไทยตอบโต้กลับแบบแบบสมเหตุสมผลว่าซั่นซะโดยที่ใช้เครื่องบินรบขึ้นไปตอบโต้กลับทันทีเพราะหยังเพราะเจ้ามันต้องมาต้องก็อย่างเงี้ยคือเจ้ามายิงยิงทหารเขาท่านหนึ่งเนี่ยทะลุขาอีกท่านหนึ่งเนี่ยดีแต่ดีแต่เสื้อเกราะถ้างั้นบ่มีเสื้อเกราะเข้าหน้าอกตายเลยเด้พี่น้องมันก็บ่แปลกเด้ที่เพิ่นที่จะที่จะแบบหมดความอดทนเอ่อนี่ยังดีเด้เพิ่นเพิ่นยิงแคบแคบแคบชายแดนคันหมดความอดทนกว่านี้ข้อยสิคิดคิดในใจเด้เข้าไปกรุงพนมเปญนี่ห่วยมันจะฮอดสามสิบนาทีอยู่บ่นะครับพี่น้องไปหย่อนไข่จากกรุงพนมเปญมันสิบ่ราบเป็นหน้ากองบ่พี่น้องนั่นแหละครับผมเหตุผลนี่ผมก็เว้าตรงๆเด้อผมคิดว่าทางเขาก็บ่ยอมนะครับพี่น้องไม่ยอมไม่ยอมก็มีแต่หาเรื่องไทยคือนั่นล่ะช่วงหนึ่งกับผสมประสาทนั่นล่ะพี่น้องตามเราเห็นคลิปนั่นล่ะประชาชนประชาชนเข้ามาดอกมาด่าสิโอ้ยเราเห็นแล้วก็แม่นว่าเด้อพี่น้องกัมพูชาก็เป็นประเทศหนึ่งที่ที่แรงงานน่ะแรงงานกัมพูชาเนี่ยมาขายแรงงานที่ไทยตั้งเยอะตั้งแยะนะครับควรจะรู้พระคุณต่อประเทศไทยนะครับผมซึ่งบ่หนึ่งเป็นคนลาวนะครับพี่น้องคือเอาตรงๆเลยหนึ่งทำ YouTube หนึ่งได้ยอดวิวเพราะคนไทย หนึ่งได้งานทำเพราะประเทศไทย หนึ่งตอนนี้หนึ่งอาศัยแผ่นดินไทยทำมาหากินนะครับผมยกมือเหนือหัวเลยนะครับว่าแผ่นดินไทยมีพระคุณต่อหนึ่งนะครับถึงแม้ว่ามันไม่ใช่แค่รุ่นหนึ่งนะ นับตั้งแต่พ่อหนึ่งพี่สาวหนึ่ง ต่อมารุ่นหนึ่งต่อไปก็รุ่นลูกของหนึ่งก็อาจจะมาทำมาหากินที่ประเทศไทย อันนี้พูดจากใจเลยนะครับผมรุ่นน้องๆหนึ่งก็มาทำมาหากินที่ประเทศไทยนะครับผมอยากบอกว่าหนึ่งก็รักประเทศไทยไม่น้อยกว่าคนไทยนะครับเนาะที่อยู่แผ่นดินไทยนะครับผม กับบ่แม่นว่าฮักประเทศไทยแล้วนึงจะเข้าข้างบะนู่นเนี่ยบ่แม่นในอันนี้นึงเว้าโดยมีเหตุมีผลหนึ่งไม่ได้เข้าข้างแต่อันไหนที่เป็นเรื่องจริงหนึ่งก็พูดเรื่องจริง ที่หนึ่งบอกกันแล้วเออเรื่องกัมพูชาเนี่ยคือ ถ้าเป็นไปได้ก็ทั้งสองฝ่ายถ้าสมมติว่า เขาหยุดเราก็ดีใจด้วยนะครับผมเพราะว่าไม่อยากให้สูญเสียไปมากกว่านี้เนาะแต่ว่าเรื่องที่ที่มันเกิดเกิดมาจากจุดไหนเกิดเพราะว่าทหารกัมพูชาเนี่ยยิงใส่ทหารไทยก่อนบางคนไม่เข้าใจก็บอกว่าทางไทยเนี่ยหาเรื่องจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้น อ่าจริงๆการที่ตกลงบัตรเขตแดนเขาก็ตกลงกันแล้วพี่น้องนะครับผมแต่แต่เหตุผลเพราะว่า พี่น้องย้อนไปโลดตั้งแต่เขาพระวิหารพุ่นนะพี่น้องเนาะกลับมาเรื่อยๆปัญหานี่นะครับผมเป็นหยังไทยกับลาวถึงบ่มีปัญหาเป็นหยังไทยกับอ่าพม่าถึงบ่มีปัญหาเพราะ เราอยากอยู่แบบสงบสุขนะครับผมเป็นประเทศพี่เหมือนน้องมีอะไรคุยเคลียร์กันได้แล้วก็จบนะครับเนาะสมัยก่อนบางคนถามว่าสมัยก่อนลาวไทยก็ตีกัน มันเป็นอดีตไปแล้วนะครับผม เราจะเอาอดีตมายกใส่ปัจจุบัน มันก็ไม่ใช่ อันนี้เราอยู่ในโลกปัจจุบัน ถ้าคุณย้อนไปอดีตแน่นอนอดีตนี่มีเทคโนโลยีแบบนี้ คุณคุณก็ไม่เห็นหน้าผมแบบนี้ถูกไหมครับฉะนั้นเราต้องอยู่ในโลกปัจจุบันณปัจจุบันเนี่ยเราคือบ้านพี่เมืองน้องกันเรารักกันสามัคคีกันแค่นั้นครับจบนะครับผม ลาวก็พึ่งพาไทยสินค้าต่างๆนานาเนี่ย เราของไทยเข้าไปน้ำน้ำลาวหลายพี่น้องเนาะ ไทยไทยก็พึ่งพาลาว <coughs> พวกอันแห่เหล็กแห่หยังเนี่ย เข้ามาก็ขายเข้ามาไทยกันหลายเห็นบ่พี่น้องมันก็มันก็พึ่งพากันแบบนี้แหละครับผม มันไม่ใช่ว่า ประเทศใดประเทศหนึ่งพึ่งพากันอย่างเดียวแล้วก็ ประเทศเราก็เป็นประเทศเล็กๆประชากรน้อยๆแล้วก็ส่งแรงงานเข้ามาขายแรงงานอยู่ที่ไทยเนี่ยถือว่าเยอะ เป็นอันดับต้นๆของอาเซียนเลยนะผมว่า นะครับผมเอาโอเคครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมในเด้อครับเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวเนี่ยครับ สวัสดีครับ